สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 16 มกราคม 2568 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นกว่า 20 เหรียญ หลังจากตลาดรับรู้การปรับลดลงของตัวเลข CPI ของสหรัฐเมื่อคืนนี้ได้แก่ Core CPI Month on Month Core CPI Year on Year และ Employment State Manufacturing Index ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ขณะที่ CPI Month on Month และ CPI Year on Year ออกมาใกล้เคียงจากที่คาดการณ์ซึ่งภาพรวมภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐออกมาชะลอตัวลง ทำให้ราคาทองคำมีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างมาก จนสามารถขึ้นไปทดสอบระดับ 2,700 เหรียญได้อีกครั้ง โดยวันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐได้แก่ Core Retail Sales Month on Month Employment Claim และ Factory Manufacturing Index คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นจากเดิม ขณะที่ Retail Sales Month on Month คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงจากเดิม ขณะที่กองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 872.52 ตัน ด้านดัชนีอ่อนค่าลงมาเล็กน้อย จากเมื่อวานเปิดที่ระดับ 109.23 จุด และทำจุดต่ำสุดที่ระดับ 108.60 จุด ก่อนจะมาปิดที่ระดับ 109.07 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 109.09 จุด อย่างไรก็ตามข้อมูล Fed Watch Tool ของ CME Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนัก 97.3% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 4.25 ถึง 4.50% ในการประชุมวันที่ 28 ถึง 29 มกราคมนี้ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นทดสอบแนวต้านระดับสำคัญที่ระดับ 2,702 เหรียญ หากราคาทองคำสามารถยืนเหนือระดับ 2,700 เหรียญได้ภายใน 2 วัน ก็น่าจะสามารถเข้าสู่ในแนวทิศทางขาขึ้นได้ ซึ่งอาจสอดคล้องกับเทศกาลตรุษจีน สำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ระดับ 2,680 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,720 เหรียญ ขณะที่ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นจากเมื่อวานเปิดที่ระดับ 34.72 บาทต่อดอลลาร์ ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ 34.54 บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำไทยปรับตัวลดลง อย่างไรก็ดีภาพรวมในระยะสั้น ค่าเงินบาทยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่า สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับที่ระดับ 2,705 เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ 2,745 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,705 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,745 เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ 43,700 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ 44,300 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 2,680 เหรียญ แนวรับที่ 2 2,670 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,720 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,730 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ